สวัสดีครับผมชื่ออุดมหนองลวงนะครับเป็นหมอดินอาสาหมู่บ้านตำบลโนนห้อมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีวันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการใช้บัตรดินดีครับผม บัตรดินดี จะเป็นเหมือนบัตรประจำตัวของแปลงดินของเรานะครับ บัตรจะบอกว่าดินของเราเนี่ยเป็นดินชุดอะไร มีธาตุอาหารอะไรที่ขาดเกินหรือเหมาะกับที่จะปลูกพืชแบบไหนครับ ชุดดินของเรานี้เป็นเป็นชุดดินปักธงชัยนะครับเป็นดินร่วนปนทรายมีความเป็นกรดเล็กน้อยนะครับ ผมได้รับบัตรนี้จากกรมพัฒนาที่ดินนะครับหลังจากมีการตรวจสุขภาพดินแล้วเขาก็มอบบัตรนี้ให้แล้วก็บัตรเนี่ยก็จะแนะนำเลยครับว่าจะต้องใส่อะไร ปรับปรับอะไรแล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์แบบไหนนะครับถึงจะทำให้คุณภาพของดินดีขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเดาครับ ครับการใช้บัตรดินดีนะครับเราก็ เข้ามาสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็จะขึ้นแล้วก็เข้า รหัส บัตรดินดีนะครับก็จะใส่ ตัวเลขรหัสเข้าไป สองห้า ศูนย์ สองสามสาม สอง แล้วก็ใส่ รหัสเข้าไปครับ สองสี่เจ็ด กดตกลงนะครับก็จะมีข้อมูลของ บัตรดินดีขึ้นมานะครับก็จะเป็นชื่อของ ผู้ถือผู้ถือบัตรแล้วก็เป็นรายละเอียดของ ชุดดินของแปลงนะครับ ซึ่งก็จะบอกรายละเอียด ใน ข้อมูลเนี่ยก็จะบอกรายละเอียดก็จะมีสภาพพื้นดิน มีวัตถุต้นกำเนิดมีการระบายน้ำเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็การซึมผ่านน้ำได้ดีขนาดไหน ลักษณะของดินนะครับก็จะเป็น เป็นชุดดินนะครับ ก็ เป็นข้อมูลของแปลงนี้ก็จะเป็นชุดดินของปักธงชัย แล้วก็จะมีคำแนะนำนะครับว่าเราจะมีการปรับปรุง บำรุงดินอย่างไรนะครับ แล้วก็เราสามารถเข้าไป ดู แปลงนะครับไปดูแผนที่ของแปลงได้ซึ่งก็จะบอกรายละเอียดว่าพิกัด อยู่ตรงตำแหน่งไหนแล้วก็มีเนื้อที่อยู่เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ รายละเอียดก็จะมีการบอกนะครับว่าแปลงเนี่ยจะอยู่นอกหรือในเขตชลประทาน มีแหล่งน้ำในรัศมี ไกลขนาดไหนนะครับก็จะเป็นรายละเอียดของข้อมูลของบัตรดินดีนะครับก็ หลังจากที่เราทราบข้อมูลจาก บัตรดินดีแล้วนะครับเราก็เอา ข้อมูลเนี่ย มาทำการปรับปรุงแปลงของเรา หลังจาก ที่เราทราบว่า ชุดดินของปักธงชัยเนี่ยมันจะมีค่าเป็นกรดเล็กน้อยนะครับเราก็ทำการปรับปรุงตามคำแนะนำของบัตรดินดีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ เอาดินที่เราปรับปรุงแล้วนะครับมาทำการทดสอบ ก็วิธีการทดสอบนะครับเราก็จะเอาดินที่ อยู่ในแปลงเราที่ปรับปรุงแล้วนะครับมาใส่ ใน ชุดปรับปรุงชุด วัดค่าดินนะครับ แล้วก็มีการ ใส่ น้ำยาทดสอบนะครับ เข้าไปใน ดินที่เราเอาตัวอย่างมา ใส่ไป สี่ห้า หยดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ ผงสีนะครับอันนี้เป็นผงที่ทำให้เกิดสีใส่เข้าไปนะครับ สีก็จะเริ่มเปลี่ยนนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ สีก็จะ เปลี่ยนมาเป็นสีเขียวนะครับเขียว หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ เอา แผ่นทดสอบนะครับมาทำการเทียบสี ที่อยู่ใน หลุมนะครับ เราก็มาเทียบดู ครับ อันนี้เป็นดินที่ผ่านการทดสอบเอ่อผ่านการปรับปรุงแล้วก็ จะอยู่ประมาณ หกจุดห้า นะครับ หกจุดห้า เป็นกรดเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่า คุณภาพดินดีขึ้นนะครับ ครับก็หลังจากที่เราทราบข้อมูล จากบัตรดินดีนะครับว่าดินของเราเนี่ยมีสภาพ แข็งแล้วก็ มีอินทรีย์วัตถุน้อยนะครับตาม คุณภาพของชุดดินปักธงชัยนะครับ เราก็ทำการ ก่อนที่จะปรับตอนที่จะทำการเพาะปลูกนะครับเราก็มีการไถ แล้วก็ มีการหว่านปอเทืองนะครับ มีการหว่านปอเทืองแล้วก็ มีการไถกลบแล้วก็ให้ปุ๋ย หมัก ร่วมนะครับ ทำการปรับปรุงดิน ก่อนที่จะทำการเพาะปลูกนะครับ ก็แปลงนี้จะเป็นแปลงของที่เราปลูกเพชรสังฆาตนะครับ พอหลังจากที่เราไถกลบ เรียบร้อยแล้วเราก็หมักดินไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการขุดหลุมเพาะปลูกเพชรสังฆาต หลังจากนั้นเราก็จะใส่ปุ๋ยหมักเข้าไปที่หลุมนะครับที่เราขุดก่อนทำการเพาะปลูก หลังจากนั้นเราจะมีการ ให้น้ำหมักร่วมนะครับก็ให้ประมาณเดือนละครั้งนะครับอันนี้เราก็จะให้แบบสม่ำเสมอ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ สังเกตนะครับว่า ตัวเพชรสังฆาตของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตดีนะครับแล้วก็สภาพของดินเนี่ยเราเดินจะรู้สึกเลยนะครับว่ามันมันนุ่ม มันนุ่มขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแปลงสมุนไพร ตัวเพชรสังฆาตนะครับที่เราปลูกอันนี้เราจะ ปลูกโดยระบบ organic organic farm นะครับแล้วก็อันนี้จะส่งไปให้กับทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ซึ่งเราก็ตัวเนี้ยจะมีการ ปลูกมันจะมีอายุการตัดอยู่ที่หนึ่งปี หกเดือนนะครับ
โอ้หนึ่งปี
หนึ่งปีหกเดือนถึงจะตัดถึงจะมีสารสำคัญทางยา
อ๋อค่ะ
นะครับก็จะไปใช้ในเรื่องของเอ่อไปทำยา ตัวป้องไอรักษาริดสีดวง
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างก็คือไปรักษาโรคกระดูกนะครับพวกโรคกระดูกพรุนพวก
โอ้โรคกระดูก
ส่วนมะแว้งนะครับอันนี้เราปลูกแล้ว ได้อายุการเก็บเกี่ยวแล้วอ่าเนี่ยลักษณะการ ดูว่าเราเก็บเกี่ยวได้แล้วหรือยังเราก็จะดูอย่างนี้นะครับว่าอ่าถ้าเกิดลูกเม็ดมันออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็มีการเปลี่ยนสี นะ เปลี่ยนสีแบบเนี้ยเราสามารถเก็บได้แล้วนี่นะครับก็จะเป็น กระดูกไก่ดำนะครับเป็นตัวยาอีกตัวหนึ่งที่เราส่งทางมูลนิธิเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ก็ อันเนี้ยจะมีสรรพคุณในเรื่องของการ ลดอาการปวดบวมอักเสบนะส่วนแปลงนี้จะเป็น แปลงมะระขี้นกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราทำการ ไถที่แล้วก็ ก่อนที่จะ ทำการ ไถพรวน อันนี้เราก็มีการปลูก พืช ตัวปอเทืองพืชพืชสดนะครับหลังจากที่ เราไถกลบเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการตีดินนะครับ ทำการตีดินแล้วก็ขุดหลุมอันนี้เรา เพิ่งจะเริ่มปลูกได้ ไม่นานนะครับเพิ่งจะเริ่มงอก สภาพดินที่ หลังจากดินเนี่ย ไม่เคย ไม่เคยทำการเพาะปลูกมาก่อนอันนี้จะเป็นแปลงที่ปลูก ต้นยูคาลิปตัสนะครับ ปลูกไม้ยูคาลิปตัสแล้วก็หลังจากนั้นเราไม่เอายูคาแล้วเนี่ยเราก็รื้อแปลงออกแล้วก็ทำการ หว่านปอเทืองไถกลบนะครับ ดินดีผลผลิตดี ดินดีสุขภาพดี ดินดีมิตรภาพดี ดินดีสิ่งแวดล้อมดี